บทสั่งจิตเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ให้คุณหาสถานที่เงียบสงบที่คุณสามารถผ่อนคลายได้ นั่งหรือนอนลงในท่าที่สบาย หลับตาลง และเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ปล่อยให้ความเครียด และความกังวลทั้งหลาย หลุดออกไปกับลมหายใจ รู้สึกถึงความสงบที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ให้จิตใจของคุณเริ่มเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัว การตั้งเจตนาเพื่อความมั่งคั่ง จินตนาการถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ทุกสิ่งที่คุณต้องการ อยู่รอบตัวคุณ เงิน ทอง ไหลเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย ให้คุณพูดในใจว่า ฉันเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ให้คุณสัมผัสถึงความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ในทุกระดับ ทั้งด้านการเงิน โอกาส และความสัมพันธ์ การเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ จินตนาการถึงแสงทองที่สว่างไสวรอบตัวคุณ แสงนี้เปรียบเสมือนพลังแห่งความมั่งคั่งที่พร้อมจะเติมเต็มชีวิตของคุณ ให้คุณพูดในใจว่า แสงทองนี้นำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของฉัน ฉันยินดีเปิดรับทุกโอกาสที่ดี และความสำเร็จที่กำลังมาถึง แสงนี้เริ่มแผ่กระจาย เข้าสู่ร่างกายคุณ จากศีรษะถึงปลายเท้า ให้ความรู้สึกอบอุ่น และมั่นคง การขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้ว ขอบคุณสิ่งที่คุณมีในชีวิตตอนนี้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอบคุณรายได้ที่คุณได้รับ ขอบคุณบ้านที่คุณอาศัยอยู่ ขอบคุณโอกาสที่คุณเคยได้รับ ให้คุณพูดในใจว่า ฉันขอบคุณทุกความมั่งคั่งที่ฉันมีในชีวิต ฉันตระหนักถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัวฉัน ความรู้สึกขอบคุณนี้จะช่วยขยายพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอีก การตั้งความเชื่อใหม่เกี่ยวกับความมั่งคั่ง เปลี่ยนมุมมองที่อาจจำกัดตัวคุณเกี่ยวกับความมั่งคั่ง ด้วยการพูดคำสั่งจิตในใจว่า ฉันเชื่อว่าความมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุด และฉันสมควรได้รับมัน เงินทองเข้ามาหาฉันในทุกช่องทางที่เป็นไปได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และเปี่ยมไปด้วยความสุข การเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ให้คุณจินตนาการถึงประตูที่เปิดออกสู่โอกาสใหม่ในชีวิต ประตูเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของรายได้ โอกาสทางธุรกิจ หรือความสำเร็จในการงานของคุณ ให้คุณพูดในใจว่า ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ ที่มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งที่มาจากแหล่งที่คาดไม่ถึง การรู้สึกถึงพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ที่หลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณมาให้คุณพูดในใจว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งมอของความอุดมสมบูรณ์แห่งจักรวาล ฉันดึงดูดความมั่งคั่งมอด้วยความสุขหมและความสมหวัง เมื่อลืมตาขึ้น ให้คุณเริ่มต้นวัน ด้วยความมั่นใจว่าคุณอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จและความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบ บทสั่งจิตเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ให้คุณหาสถานที่เงียบสงบที่คุณสามารถผ่อนคลายได้ นั่งหรือนอนลงในท่าที่สบาย หลับตาลง และเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ปล่อยให้ความเครียดและความกังวลทั้งหลาย หลุดออกไปกับลมหายใจ รู้สึกถึงความสงบที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ให้จิตใจของคุณเริ่มเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัว การตั้งเจตนาเพื่อความมั่งคั่ง จินตนาการถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ทุกสิ่งที่คุณต้องการ อยู่รอบตัวคุณ เงิน ทอง ไหลเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย ให้คุณพูดในใจว่า ฉันเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ให้คุณสัมผัสถึงความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ในทุกระดับ ทั้งด้านการเงิน โอกาส และความสัมพันธ์ การเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ จินตนาการถึงแสงทองที่สว่างไสวรอบตัวคุณ แสงนี้เปรียบเสมือนพลังแห่งความมั่งคั่งที่พร้อมจะเติมเต็มชีวิตของคุณ ให้คุณพูดในใจว่า แสงทองนี้นำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของฉัน ฉันยินดีเปิดรับทุกโอกาสที่ดี และความสำเร็จที่กำลังมาถึง แสงนี้เริ่มแผ่กระจาย เข้าสู่ร่างกายคุณ จากศีรษะถึงปลายเท้า ให้ความรู้สึกอบอุ่น และมั่นคง การขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้ว ขอบคุณสิ่งที่คุณมีในชีวิตตอนนี้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอบคุณรายได้ที่คุณได้รับ ขอบคุณบ้านที่คุณอาศัยอยู่ ขอบคุณโอกาสที่คุณเคยได้รับ ให้คุณพูดในใจว่า ฉันขอบคุณทุกความมั่งคั่งที่ฉันมีในชีวิต ฉันตระหนักถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัวฉัน ความรู้สึกขอบคุณนี้จะช่วยขยายพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอีก การตั้งความเชื่อใหม่เกี่ยวกับความมั่งคั่ง เปลี่ยนมุมมองที่อาจจำกัดตัวคุณเกี่ยวกับความมั่งคั่ง ด้วยการพูดคำสั่งจิตในใจว่า ฉันเชื่อว่าความมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุด และฉันสมควรได้รับมัน เงินทองเข้ามาหาฉันในทุกช่องทางที่เป็นไปได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และเปี่ยมไปด้วยความสุข การเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ให้คุณจินตนาการถึงประตูที่เปิดออกสู่โอกาสใหม่ในชีวิต ประตูเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของรายได้ โอกาสทางธุรกิจ หรือความสำเร็จในการงานของคุณ ให้คุณพูดในใจว่า ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ ที่มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งที่มาจากแหล่งที่คาดไม่ถึง การรู้สึกถึงพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ที่หลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณมาให้คุณพูดในใจว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งมอของความอุดมสมบูรณ์แห่งจักรวาล ฉันดึงดูดความมั่งคั่งมอด้วยความสุขหมและความสมหวัง เมื่อลืมตาขึ้น ให้คุณเริ่มต้นวัน ด้วยความมั่นใจ ว่าคุณอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จและความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบ บทสั่งจิตเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ให้คุณหาสถานที่เงียบสงบที่คุณสามารถผ่อนคลายได้ นั่งหรือนอนลงในท่าที่สบาย หลับตาลง และเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ปล่อยให้ความเครียดและความกังวลทั้งหลาย หลุดออกไปกับลมหายใจ รู้สึกถึงความสงบที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ให้จิตใจของคุณเริ่มเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัว การตั้งเจตนาเพื่อความมั่งคั่ง จินตนาการถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ทุกสิ่งที่คุณต้องการ อยู่รอบตัวคุณ เงิน ทอง ไหลเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดาย ให้คุณพูดในใจว่า ฉันเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ให้คุณสัมผัสถึงความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ในทุกระดับ ทั้งด้านการเงิน โอกาส และความสัมพันธ์ การเชื่อมต่อกับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ จินตนาการถึงแสงทองที่สว่างไสวรอบตัวคุณ แสงนี้เปรียบเสมือนพลังแห่งความมั่งคั่ง ที่พร้อมจะเติมเต็มชีวิตของคุณ ให้คุณพูดในใจว่า แสงทองนี้นำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของฉัน ฉันยินดีเปิดรับทุกโอกาสที่ดี และความสำเร็จที่กำลังมาถึง แสงนี้เริ่มแผ่กระจาย เข้าสู่ร่างกายคุณ จากศีรษะถึงปลายเท้า ให้ความรู้สึกอบอุ่น และมั่นคง การขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้ว ขอบคุณสิ่งที่คุณมีในชีวิตตอนนี้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอบคุณรายได้ ที่คุณได้รับ ขอบคุณบ้าน ที่คุณอาศัยอยู่ ขอบคุณโอกาส ที่คุณเคยได้รับ ให้คุณพูดในใจว่า ฉันขอบคุณทุกความมั่งคั่ง ที่ฉันมีในชีวิต ฉันตระหนักถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่รอบตัวฉัน ความรู้สึกขอบคุณนี้ จะช่วยขยายพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอีก การตั้งความเชื่อใหม่เกี่ยวกับความมั่งคั่ง เปลี่ยนมุมมองที่อาจจำกัดตัวคุณเกี่ยวกับความมั่งคั่ง ด้วยการพูดคำสั่งจิตในใจว่า ฉันเชื่อว่าความมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุด และฉันสมควรได้รับมัน เงินทองเข้ามาหาฉัน ในทุกช่องทางที่เป็นไปได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และเปี่ยมไปด้วยความสุข การเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ให้คุณจินตนาการถึงประตูที่เปิดออกสู่โอกาสใหม่ในชีวิต ประตูเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของรายได้ โอกาสทางธุรกิจ หรือความสำเร็จในการงานของคุณ ให้คุณพูดในใจว่า ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ ที่มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งที่มาจากแหล่งที่คาดไม่ถึง การรู้สึกถึงพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ที่หลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณมาให้คุณพูดในใจว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งมอของความอุดมสมบูรณ์แห่งจักรวาล ฉันดึงดูดความมั่งคั่งมอด้วยความสุขมและความสมหวัง เมื่อลืมตาขึ้น ให้คุณเริ่มต้นวัน ด้วยความมั่นใจ ว่าคุณอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จและความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบ